ฮะ เออ เราก็ไปตามเรื่องของเราหั่นแหละ มากินจี่ปลาจ้ะ มากินจี่ปลา โอ้ แจ่วก็เป็นตาแซ่บ สิเสียบแบบใดมัน เอาแม่ เสียบแม่ เฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ด จังหน่อยเฮาสิตักน้ำหดอันนี้ ผักค่ะ โน่ <laughs> เด้นี่แจ่วอยู่นี่ มันสิลงกินดุมพุ่นบ่ มันสิเหี่ยวก่อน มันสิเหี่ยวก่อน เอ้ย เบิ่งหา เออ นี่ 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 เอาใบตองนี่ห่อเอา เอา กิน กิน
พ่อบ่กินบ่
เขาบ่ทันอยากเตี้ยง เขาถาพ่อใหญ่เสี่ยง เขากินสอง มา มาพี่น้องมา บาดนี้มาเบิ่งจี่ปลาเผาปลาพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้จะเป็นเพิ่นได้หลาย เพิ่นมาซีดเบ็ดได้หลายขนาดโถ ปลานิล ปลาตะเพียน มีแต่ตัวใหญ่ๆ ซีดจากหนองสาพู้น น้ำน้อยมาถากินได้สิได้กินล่ะ สิสุกละนี่ จักหน่อยก็ได้กินละพี่น้อง มีทั้งปลานิลปลาอันนี้ ปลาสิพาไปเบิ่งปลา ปลาเพิ่นซีดเบ็ด ปลาบักคำน้อยซีดเบ็ด เอาเบิ่งในถัง ปลายังเด้อ คือตัวนี้คือตัวใหญ่แท้ โอ้ ปลาปากก็เพิ่นซีดเบ็ดได้ เอาขึ้นมาเบิ่ง พู้นจ้ะ โอ้ย ตัวบักใหญ่นะ คำน้อยตัวใดแม่นบ่ โอ้ คำน้อยได้ ซุมนี้ก็เป็นปลานวลจันทร์ ปลาสิไปง่วงบ่จัก เออ บ่จัก ปลานิลก็มี ปลานิล โอ้ ปลานิล โอ้ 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 เด่น เด่นอีก โอ้ ผู้ ฝีมือผู้นี่ ฝีมือผู้นี่ จับโซ่ดู โอ้ โอ้ ได้ตัวใหญ่กว่าหมู่ โอ้ เอาไปเบิ่งปิ้งปลาเฮาบาดนี้ จี่ปลาสุกแล้วบ่จัก ผู้ละ มีแต่ผู้ซีดเบ็ด มันหมานมื้อนี้ ได้หลายโลเติบ เอาหำน้อยเอาไปกินได้แล้ว สุกแล้วได้ เฮ็ดไฟอ่อนๆ จี่ปลา สิกินปลาตัวใดเลือกเอาโลด แต่ว่ามันสุกเบิดแล้วล่ะ
ไหม้แล้วบ่
หึ ไหม้ยัง อุ้ย แจ่วกับมดแดงอยากกินขนาดเลย <laughs> โอน เอามากิน มากินทำหน่อย